สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายงานกันครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่สุพรรณครับ ช่วงนี้ก็น้ำท่วมนะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะไปถ่ายวันนี้ก็เป็นโรงงานปลาสลิดครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางเข้าไปที่โรงงานนะครับ เราจะไปด้วยเรือลำนี้ <laughs> เราก็ต้องนั่งเรือเข้าไป เป็นการทุลักทุเลหน่อย แต่เพื่อลูกค้าเราทุ่มเททุกงานจริงๆ บรรยากาศดีสุดๆเลยครับการนั่งเรือเข้ามาเนี่ย วันนี้จะเป็นการถ่ายเกี่ยวกับโฆษณาสำหรับลง ad ใน Facebook นะ ก็วันนี้ผมมาถ่ายวิดีโอส่วนพี่เล็กช่างภาพนิ่งของผมนะครับ มาด้วยกัน เดี๋ยวตามไปดู
พอมาถึงเราก็ไปทักทายคุยเรื่องเกี่ยวกับที่บีฟไว้นะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ก่อนที่เราจะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เริ่มถ่ายจริงครับ แล้วเราก็มูฟเข้ามาต่อในส่วนของโรงงานครับ ในส่วนของโรงงานนี่ตั้งแต่เดินเข้ามาประมาณตอนเที่ยงเลยครับ เราก็เริ่มถ่ายเป็นขั้นตอนวิธีกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ step by step เลยนะ เพราะว่าทำงานพร้อมกันเป็นภาพนิ่งด้วยวิดีโอด้วยนะครับ ผมก็จะถ่ายเป็น long take ยาวๆไป แล้วก็เดี๋ยวไปคัดเอาทีหลังนะครับ ส่วนภาพนิ่งก็ใช้การ snap ไปเรื่อยๆ ในส่วนบางมุมก็จะมีการเซตถ่ายเวลาเอาภาพนิ่งไปใช้นะครับ หรือการไปลงสื่อเนี่ยมันจะได้ดูดีครับ เราก็ใช้เวลาถ่ายอยู่ข้างในนานเหมือนกันครับ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ยืนถ่ายเดินวนไปวนมาเนี่ยครับ ก็ไปดูตัวอย่างผลงานที่ตัดออกมาเสร็จแล้วนะครับ เป็น teaser สั้นๆที่ประมาณไว้ครับ ลองดูครับ
วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตำนานปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดที่คุณย่าสอนไว้เนี่ย ปลาสลิดที่ดีต้องเป็นปลาสลิดน้ำก่อย ก็จะมีของบ้านแพ้วกับของบางบ่อ มันจะไม่เหม็นโคลนเราก็จะไปซื้อสองที่เนี่ยแหละค่ะ ปลาสลิดของเราใช้ดองซีอิ๊วขาว เราไม่ใส่เกลือ เมื่อก่อนก็จะใช้มือคนให้ปลาสลิดเนื้อฟู ซึ่งจะไม่เหมือนของที่อื่นค่ะ คนเป็นโรคไตก็ทานได้ค่ะ เป็นตำนานของปลาสลิดค่ะ
ร้อยนะครับ วันนี้จบงานเดินออกมาก็ฟ้ามืดพอดีเลยนะครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆกับการมาถ่ายครั้งนี้ที่โรงงานนะ ยังไงเจอกันคราวหน้า เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมไปถ่ายอะไรนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย หมดแรงแล้ว
ตรงนี้ก็คือตลิ่งแม่น้ำนี่แหละเนี่ยตรงนี้น้ำแม่น้ำแล้วนะ เพราะทางลงเจ็ตสกีไปตรงนี้
สำหรับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะสำหรับการเดินทางมาทำงานนะครับ เพราะว่าโรงงานน้ำท่วมเราก็ต้องนั่งเรือเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ขนของอะไรเข้ามา การจะเข้าจะออกมันก็ยากหน่อย สำหรับคราวหน้าผมจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามนะครับ